สำหรับมือใหม่นะครับที่รู้สึกว่าการถ่ายภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะครับ เนาะแนะนำโหมดนี้เลย ไอ เอ เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่อยู่บนแป้นด้านบนนะครับคุณหาตรงแป้นด้านบนคุณเห็นไหมครับมันจะมีคำว่ามันจะมีสัญลักษณ์ตัว I กับตัว A อยู่อยู่ติดกันเลยเนาะ เวลาคุณหมุนมานะฮะหมุนมาที่โหมด ไอ เอ นะครับมันจะเข้าโหมด ไอ เอ ให้เลย ไอ เอ เป็นโหมด auto ที่ดีมากนะครับกล้องจะตั้งค่าต่างๆให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพของคุณนะครับถ้าคุณเลือกโหมด ไอ เอ และคุณถ่ายภาพนะครับโอกาสที่ภาพจะเสียเนี่ยมันจะน้อยมาก นะครับสวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่ง แต่คือแบบมืดเกินสว่างเกินนะครับแทบจะไม่มีแทบจะไม่มีเหตุการณ์นี้ นะฮะ โอเคครับเผื่อบางบางคนที่รู้สึกว่า กล้องอ่ะฉันฉันไม่ค่อยได้จับหรอกฉันถ่ายไม่ค่อยเป็นนะครับไม่รู้จะถ่ายโหมด auto อะไรดีแนะนำครับโหมด ไอ เอ คุณก็ถ่ายได้นะฮะ ถัดมานะครับอีกโหมดหนึ่งแนะนำให้เล่นนะครับแนะนำให้เล่นมากๆก็คือ Creative Control นะครับบางคนก็รู้จัก Creative Control อยู่แล้วแต่ยังไม่เคยใช้มาเลยถูกต้องไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันคืออะไร Creative Control ครับพูดง่ายๆนะฮะมันคือการใส่ฟิลเตอร์ให้กับภาพนะครับ เนี่ยฟิลเตอร์ของ Panasonic เนี่ย บอกเลยเนาะว่าเป็นกล้องนะครับยี่ห้อที่มีฟิลเตอร์ให้คุณเลือกมากที่สุดนะครับสูงสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง เอฟเฟกต์เลยนะครับมีเอฟเฟกต์ให้คุณใส่มากถึง ยี่สิบสอง เอฟเฟกต์เยอะที่สุดในบรรดากล้องนี้เลยนะฮะ การเข้าโหมด Creative Control ง่ายมากครับแป้นด้านบนมันจะเป็นรูปคล้ายๆรูปจานสีนะครับเวลาคุณหมุนไปที่โหมดจานสีอย่างนี้เนี่ย นะครับสังเกตดูกล้องด้านขวาด้านขวามือของผมเนาะ มันจะมีฟิลเตอร์ให้เลือกนะครับคุณสามารถถ่ายรูปแบบในฟิลเตอร์ต่างๆได้เลย ยกตัวอย่างสักฟิลเตอร์หนึ่งแล้วกันเนาะที่ผมว่าคือผมผมสอนทุกคลาสแล้วก็มีคนเล่นทุกคลาสนะครับก็คือฟิลเตอร์ที่เรียกว่า Sunshine หรือว่าพระอาทิตย์จำลองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวใครยังไม่เคยเล่นลองเล่นตามได้นะฮะขวามือของผมนะครับตอนนี้เนี่ยเข้าสู่โหมด Creative Control แล้วนะครับเราสามารถใช้นิ้วแตะเลื่อนนะครับไปที่โหมด อ่าโหมดอื่นๆได้นะครับตัวอย่างเนาะผมจะลอง Sunshine ให้คุณดูก่อน อ่ะ Sunshine หรือพระอาทิตย์จำลองนะครับเวลาที่เราเลือกนี้เนี่ย แล้วเราเซตเข้าไปนะครับคุณสังเกตไหมฮะมันจะมี พระอาทิตย์เออมีแสงแสงของพระอาทิตย์นะครับอยู่ตรงหน้าจอ อ่าอยู่ตรงหน้าจอแล้วถูกต้องไหมครับเนาะ แต่ว่าอ่าบางคนถามบางคนสงสัยนะฮะตัวอย่างรูปที่ถ่ายนะครับคือพระอาทิตย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางจออย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะมูฟพระอาทิตย์เนี่ยไปไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของจอก็ได้นะครับโดยเราเนี่ยใช้ปลายนิ้วของเราควบคุมเนาะคุณสังเกต